ส่งงานครับ Accord Gen แปด เครื่อง สองจุดสี่ นะฮะ เดิมสนิททุกอย่างนะครับ คันนี้ตัด รีแมพ นะฮะ ตัวกล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอล์เก้าห้า นะครับ ก็ คันนี้มาจูนนอกสถานที่นะฮะ อยู่แถวคลองสิบเอ็ดธัญบุรีนะครับ ก็ อยู่แถวๆบ้านผม นะฮะ <laughs> โอเค ก็คันนี้จัด รีแมพ นะฮะ ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไอ Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ อันนี้ใส่เกียร์แล้วไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะฮะ สังเกตนะฮะ รอบแทบไม่ตกเลย ตอนนี้ตกไปแล้ว <laughs> ลิ้นปีกน่าจะสกปรกนะฮะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดู speed test กัน แป๊บหนึ่งนะฮะ มาถนนโล่งๆเลย โอเค ไป อุ้ย รอฟรี เกียร์ดี เปิดแอร์นะครับ เหี้ยโคตรดึง โคตรดึง เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้พอเถอะกลัวหมา <laughs> โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Gen แปด สองจุดสี่ นะครับ โอ้ยเบรกก็สั่น อ่า อันนี้ก็ เจียจานนะครับ แต่ถ้างบถึงก็เปลี่ยนเลยดีกว่า นะฮะพอเจียแล้วเดี๋ยวก็กลับมาเป็นอีกนะครับ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Gen แปด สองจุดสี่ นะครับ ลองดูว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ P-Tuned นะครับ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะฮะ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะครับ ยกเว้นแต่สลับเกียร์นะครับ ออโต้ไป เอ็ม ที เอ็ม ที ไปออโต้นะครับ หรือติดตั้งเทอร์โบมาใหม่และอยากจูนของเดิมนะ แล้วก็หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ อยู่หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะครับ เพราะว่าผมทำไม่เป็นนะฮะ <laughs> ผมมีทีมช่างอยู่เสรีไทยนะครับ แล้วก็ นอกสถานที่มีครับ ไปได้หมดนะฮะ บวกค่าเดินทางนะครับ อ่า แล้วก็ ต่างจังหวัดนะครับ ไกลไกลจัดๆเลย เหนือสุดออกสุดใต้สุดวัดรวมกันสามคันขึ้นไปผมไปแน่นอนนะฮะ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned รีแมพ Honda ก็เจอเลยนะครับ แล้วก็ทั้งสามช่องทางผมแนบเบอร์ไว้หมดแล้วนะฮะ ใช้เบอร์นั้น add ไลน์นะครับ ก็เจอ ก็ได้เลยนะฮะ เอาไงครับคุณพี่ เออ ตรงด้วย อ่ะ โอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ Accord เจ็ดแปด นะฮะ สองจุดสี่ นะครับ รีแมพ โซฮอ เก้าห้า นะครับ จูนนอกสถานที่ด้วย นะครับ เดิมทุกอย่างเลย แก้ตัวสั่นให้ครบๆนะ โอเค ขอบคุณครับ